เมื่อชาวต่างชาติแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าประเทศไทยเจริญเท่าประเทศไหนที่คุณเคยไปมาบนโลกใบนี้ แต่ไปๆมาๆนะครับก็มีคนเปิดประเด็นมาว่า แต่กรุงเทพมหานครดูเหมือนว่าจะเป็นเมืองที่มีตึกสูงมากกว่าหลายๆเมืองในยุโรปซะอีก นี่ถ้าประเทศไทยในหลายๆส่วนมีการพัฒนาเทียบเท่ากรุงเทพ ผมคิดว่าคงจะเจริญกว่าหลายๆประเทศในยุโรปได้เลย แต่เรื่องนี้นะครับก็มีความเห็นที่มองแตกต่างกันออกไปนะครับ โดยคอมเมนต์ที่เปิดประเด็นที่เรื่องที่ผมกล่าวมานะครับก็มีคนบอกว่าปัจจัยที่ทำให้กรุงเทพดูเจริญกว่าหลายๆเมืองในยุโรปในความรู้สึกของผมนะ อย่างเช่นอาคารสูงๆมันถึงขั้นที่ว่าอาคารสูงๆนะมีเยอะกว่า และความสูงเรียกได้ว่าสูงกว่ามากเลย อย่างเช่นที่ผมเจอมาอาคารสูงๆที่มากกว่า สองร้อย เมตรในกรุงเทพนะมีจำนวนที่เยอะ ในขณะที่ในปารีสหรือแม้แต่ในมาดริดเองก็มีอาคารสูงที่จำกัดมากกว่า อาจจะเป็นเรื่องของข้อบังคับทางด้านสถาปัตยกรรม แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าพูดถึงเรื่องตึกสูง ผมคิดว่ากรุงเทพแซงหน้าบรรดาเมืองเหล่านี้ไปแล้ว ไหนจากการพัฒนาของโครงสร้างพื้นฐานด้วย การมีรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที นั่นคือส่วนที่เชื่อมโยงทุกๆพื้นที่ของตัวเมือง นั่นเป็นส่วนที่เสริมกับอาคารสูงให้ดูหรูหราไปกันใหญ่เลย แค่เพียงสองอย่างนี้ที่ผมว่ามา ผมก็รู้สึกว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้กรุงเทพดูเจริญกว่าหลายๆเมืองในยุโรปแล้ว แต่ทีนี้ก็มีคนมาถามกลับนะครับว่าแล้วพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยล่ะเป็นแบบกรุงเทพหรือไม่ ประเด็นก็คือถ้าพื้นที่อื่นๆเป็นได้แบบกรุงเทพก็อาจจะเรียกได้ว่าประเทศนั้นน่าจะดูพัฒนาหรือความเจริญความศรีวิไลน้อยกว่าไทยได้อย่างเต็มปาก แต่ประเด็นก็คือกรุงเทพพัฒนาสูงจริงแต่พื้นที่อื่นๆไม่ใช่อย่างนั้น ก่อนจะรับชมความเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับขอแนะนำเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยนะมีทั้งแขนสั้นแขนยาวไว้ใส่ในช่วงฤดูหนาวสามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าถ้าคุณจะพูดถึงการพัฒนาความเจริญในแง่ของจำนวนตึกสูง เรื่องนี้ผมเห็นด้วยกับคุณกรุงเทพนะมีจำนวนตึกสูงที่มากกว่าหลายๆเมืองในยุโรปจริง แต่ก็ต้องอธิบายว่าหลายๆเมืองในยุโรปนะมีข้อจำกัดด้านความสูงของตัวอาคาร แต่กรุงเทพผมไม่ทราบนะว่ามีข้อจำกัดหรือไม่ แต่เห็นได้ว่าอาคารสูงเกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และนี่น่าจะเป็นสิ่งแรกๆที่สร้างความตกตะลึงให้กับคนที่ไปที่ประเทศไทยครั้งแรกด้วย ใครก็ตามที่ไม่รู้ว่ากรุงเทพมีตึกสูงมากมาย แบบที่เป็นอยู่ณตอนนี้ พวกเขาจะรู้สึกค่อนข้างทึ่ง และก็รู้สึกว่านั่นคือความเหนือความคาดหมาย แต่อย่างไรก็ตามคุณเอาไปเทียบกับเมืองในยุโรปไม่ได้หรอก เมืองในยุโรปการพัฒนาที่เขาเรียกว่าสูงนะมันอยู่ในส่วนอื่นๆ มันไม่ได้อยู่แค่ตึกรามบ้านช่องอย่างเดียว เมืองในยุโรปส่วนใหญ่แล้วจะรักษารูปแบบของสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมเอาไว้ ทีนี้ความดั้งเดิมมันไม่สามารถที่จะไปทำสูงให้มันอะไรมากมายได้ ไหนจะข้อจำกัดในเรื่องของกฎหมายที่เกิดขึ้นในแต่ละเมืองแต่ละแห่งด้วย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับพูดถึงเปรียบเทียบกับโรมที่อิตาลีนะครับ เขาบอกนะครับว่าถ้าผมให้ความเห็นในฐานะของคนที่เคยไปโรมที่อิตาลี ผมรู้สึกนะว่ากรุงเทพมีตึกสูงมากกว่าอยู่แล้ว ยังไงกรุงเทพก็มีมากกว่าเยอะเลย คือโรมนะมีอาคารสูงจำกัดด้วยเช่นกัน นั่นก็เป็นหนึ่งในเมืองที่ผมคิดว่าพัฒนาอยู่นะ แต่ถ้าว่าด้วยความที่มีความอนุรักษ์โบราณสถาน อาคารสูงๆที่สูงที่สุดผมจำได้น่าจะประมาณร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเอง ในขณะที่ในประเทศไทยกรุงเทพตึกสูงที่มากกว่า สองร้อย สามร้อย เมตรมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย คือมีจำนวนหลายแห่งมากกว่า คือไม่ใช่แค่หนึ่งร้อยเมตรต้นๆ คือถ้าพูดถึงหนึ่งร้อยเมตรต้นๆในประเทศไทยผมคิดว่าเทียบเคียงก็แปลว่าเทียบเคียงได้กับตึกที่สูงที่สุดในโรม เป็นจำนวนหลายสิบแห่งหรืออาจจะถึงแตะร้อยแห่งเลยทีเดียว ถ้านับรวมจากทั้งหมดในประเทศ ขณะที่ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าจริงๆมีหลายเมืองในยุโรปที่พัฒนามากกว่ากรุงเทพนะแต่ถ้าคุณจะมองในมิติของความเป็นตึกสูงหรือว่าการที่มีขนส่งมวลชนที่ทันสมัยแบบนั้น ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วแม้แต่เมืองหลวงของสเปนอย่างมาดริดเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะเทียบกับกรุงเทพได้เลยนะถ้าจะคุณจะเทียบทางด้านนี้นะเพราะว่าอย่างไรก็ตามกรุงเทพก็ให้ความรู้สึกว่ามีตึกสูงมากกว่าอย่างมาดริดเองมีอาคารที่สูงถึงสองร้อยเมตรก็มีอยู่แต่ถ้าว่ากรุงเทพนะไปมากกว่านั้นเยอะ ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับก็บอกนะครับว่า โหกรุงเทพมีตึกสูงแม้กระทั่งมากกว่าอิสตันบูลยิ่งถ้าไปดูในย่านธุรกิจนะผมรู้สึกว่าอสังหาริมทรัพย์ของไทยนะเน้นทางด้านนี้แต่ว่าอิสตันบูลเน้นรักษามรดกทางวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมความสูงก็เลยจำกัดมากกว่าก็คล้ายๆกับหลายๆเมืองเลยทีเดียว ทีนี้นะครับก็มีคนบอกว่าโอ้โหถ้าคุณจะเทียบเรื่องของตึกสูงคุณอย่าเทียบกับประเทศในแถบยุโรปดีกว่าคือในแถบยุโรปไม่ค่อยเน้นเรื่องตึกสูงอยู่แล้วแต่ขณะเดียวกันนะประเทศทางฝั่งเอเชียต่างหากคือเด่นทางด้านตึกสูงอย่างในประเทศไทยนะไม่ต้องไปเทียบที่ไหนกันเลยเทียบกับเวียดนามก็ได้เวียดนามเองก็มีตึกที่สูงมากกว่าไทยไม่ใช่เหรออันนี้ก็บอกนะครับว่าคือความโดดเด่นของสถาปัตยกรรมในยุคสมัยใหม่ของเอเชียเนี่ยจะเน้นไปที่ความสูงของตึกเพราะฉะนั้นเทียบกันในแถบเอเชียเถอะแต่ว่าในยุโรปนะครับเขาก็บอกว่าไม่สามารถที่จะเทียบได้แน่นอนเรื่องของตึกสูงเนี่ยแพ้ไทยอยู่แล้ว แต่เรื่องนี้มีคนเข้ามาโต้แย้งนะครับเขาบอกว่าทำไมคุณไม่ลองเทียบเรื่องของคุณภาพชีวิตและการศึกษาบ้างล่ะ ถ้าพูดถึงการพัฒนาทางด้านการศึกษาผมคิดว่าหลายๆประเทศในยุโรปน่าจะสูงกว่านะรวมไปถึงทางด้านสาธารณสุขด้วยเช่นกันแต่เรื่องนี้มีคนโต้แย้งครับบอกว่าแต่ทำไมผมรู้สึกว่าทางด้านของสาธารณสุขของไทยมีความก้าวหน้ามากกว่าโอ้โหมากกว่ายุโรปเลยเหรอพี่ เขาน่าจะให้ความเห็นในมุมมองของการไปโรงพยาบาลเอกชนหรือเปล่าซึ่งเขาก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบนี้ด้วยนะครับ เขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าสาธารณสุขในประเทศไทยเข้าถึงทุกคนคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินก็เข้าถึงได้มีเงินเพียงเล็กน้อยก็เข้าถึงการรักษาได้หรือถ้ามีเงินมากขึ้นมาหน่อยคุณมีทางเลือกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดที่สะดวกสบายและเป็นมาตรฐานที่สูงกว่าในหลายๆโรงพยาบาลในยุโรปด้วยยิ่งถ้าเป็นการรักษาโรคทั่วๆไปที่ไม่ได้มีความซับซ้อนมากนักผมบอกเลยว่าประเทศในแถบยุโรปโรงพยาบาลสู้เมืองไทยไม่ได้หรอกไหนจะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่านี่ก็หมายถึงว่าโรคที่ไม่ได้มีความซับซ้อนนะครับเขาบอกว่าเมืองไทยดีกว่าแน่นอนแต่ถ้าซับซ้อนน่าจะหมายถึงว่าต้องมาที่ยุโรปหรือเปล่า คืออะไรที่มันลึกหรือว่าต้องการความรู้ความสามารถระดับสูงสูงเขาก็อาจจะมั่นใจประเทศในแถบนั้นของเขาอยู่นะฮะ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าผมกลับคิดว่าประเทศไทยน่าจะมีความเจริญการพัฒนาใกล้เคียงกับตุรกีมากที่สุด คือถ้าจะเทียบเรื่องตึกสูงนะประเทศไทยน่าจะแซงหน้าหลายๆประเทศในยุโรปแล้วแหละแต่ทีนี้ถ้าเอาภาพรวมทั้งประเทศจริงๆนะผมกลับคิดว่าตุรกีกับประเทศไทยมีความใกล้เคียงกันผมเคยไปทั้งตุรกีและประเทศไทย ผมคงต้องบอกว่าตุรกีนี่แหละคล้ายไทยมากที่สุดแล้วในแง่ของการพัฒนานะไม่ได้บอกว่าทางด้านของวัฒนธรรม อย่างเช่นโครงสร้างพื้นฐานที่ผมเห็น อย่างในประเทศไทยถ้าบอกว่ามีระบบขนส่งสาธารณะในเมืองใหญ่แน่นอนตุรกีก็มีเหมือนกันนั่นแหละอย่างรถไฟฟ้าในอิสตันบูลก็สามารถเทียบเคียงกับในกรุงเทพได้รวมไปถึงโครงข่ายถนนทางด่วนที่เชื่อมเมืองสำคัญต่างๆคล้ายๆกัน นอกจากนั้นแล้วผมคิดว่าพวกเขาคล้ายกันอีกหนึ่งอย่างก็คือการพัฒนาทางด้านการท่องเที่ยว ทั้งไทยกับตุรกีคล้ายกันทางด้านของการท่องเที่ยวด้วย ตุรกีก็โดดเด่นทางด้านการท่องเที่ยวนะ นั่นคือสิ่งที่เห็นได้ชัด ทั้งสองประเทศมีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่กำลังเติบโต ดังนั้นพวกเขาจึงคล้ายกันมากๆ ถ้ามองในแง่ของการพัฒนาและทิศทางการเติบโต ขณะที่ความเห็นคนถัดมาครับบอกว่า ทีนี้ต้องลองเปรียบเทียบเมืองใหญ่บ้างนะ ถ้าเป็นเฉพาะกรุงเทพกับอิสตันบูล ผมรู้สึกว่ากรุงเทพน่าจะมีการพัฒนาที่เหนือกว่าอิสตันบูลไปแล้วในด้านของโครงสร้างพื้นฐาน ในจะเรื่องของศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้า ผมว่าส่วนนี้นะกรุงเทพน่าจะใหญ่กว่านะ โรงแรมก็หรูหราเขาด้วย แต่ก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าโอ้โหคุณก็ประเมินอิสตันบูลต่ำไปนะ อิสตันบูลนี่ถือว่ามีความทันสมัยเลย คุณรู้ไหมว่าตุรกีนั้นในส่วนที่เป็นเมืองใหญ่ถือว่าเจริญไม่น้อยนะ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็พูดต่อในเรื่องของจำนวนของตึกสูง เขาก็ถามต่อนะครับว่าแล้วถ้าเป็นในแถบเอเชียล่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเอเชียมีความโดดเด่นทางด้านของตึกสูงในหลาย ๆ เมืองที่อยู่ในเอเชีย แล้วถ้าเป็นในมุมมองของการเปรียบเทียบกับในเอเชีย มันจะเป็นอย่างไรสำหรับประเทศไทย ประเทศไทยอยู่ในจุดไหน ซึ่งถ้าเทียบกับยุโรปก็เห็นเห็นอยู่ว่าแค่เฉพาะประเทศไทยนั้นก็แซงหน้าในหลาย ๆ ประเทศ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของอาคารสูงๆ โดยก็มีคนให้ความเห็นนะครับว่าในประเทศไทยนะ่ะจำนวนตึกนะเยอะนะ ที่ผมหมายถึงก็คือจำนวนที่เยอะ แต่ถ้าว่าความสูงที่สูงที่สุดจริงๆนะไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยหรอก มีอีกหลายประเทศเลยที่มีตึกที่สูงมากกว่านั้น อย่างในมาเลเซียก็มีอาคารสูงๆเกิดขึ้น แต่จำนวนตึกผมคิดว่ากรุงเทพน่าจะมีตึกที่กระจายอยู่ในหลาย ๆ ส่วนของตัวเมืองมากกว่า คือมาเลเซียมีตึกที่สูงมากก็จริง อย่างตึกแฝดเปโตรนาสนั่นนะมีความสูงมากเลย แต่ถ้าพูดถึงจำนวนที่มีอยู่จริง ๆ ผมรู้สึกว่ากรุงเทพมีให้เห็นเยอะกว่า นั่นคือสิ่งที่ผมประเมินด้วยตานะ แต่อย่างไรก็ตามที่มันมีชื่อเสียงในยุคหลังๆ ในเรื่องของตึกสูงก็คือเวียดนาม ในโฮจิมินห์ซิตี้มีตึกสูงแลนด์มาร์ค eighty-one นั่นคือตึกสูงมากๆของเมืองแห่งนั้น แต่ถ้าว่าเวียดนามก็ยังเทียบกับไทยไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าจำนวนอาคารสูงๆไม่มากนักถ้าจะเทียบกับกรุงเทพ กรุงเทพไม่ได้สูงเท่าก็จริง แต่ถ้าว่าอาคารสูงๆอย่างเช่นในย่านธุรกิจต่างๆในกรุงเทพดูท่าจะมีเยอะกว่า ขณะที่ความเห็นชาวต่างชาตินะครับก็บอกว่า ก่อนที่จะไปถึงประเทศไทย ผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงไม่มีใครคาดคิดว่าประเทศไทยจะมีอาคารสูงๆอย่างที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ณตอนนี้ ไปๆมาหลังจากที่ผมไปประเทศไทยมาหลายครั้งผมกลับคิดว่าประเทศไทยจะมีอาคารสูงๆที่สุดในโลกก็ยังทำได้ มันเป็นจุดที่ทำได้อยู่แล้ว แต่เรื่องน่าแปลกประหลาดของประเทศแห่งนี้ก็คือมันไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะสิว่าในกรุงเทพจะมีตึกสูงเยอะอย่างที่หลายๆคนกำลังพูด ขณะที่ฝรั่งคนถัดมานะครับก็บอกว่า แต่ผมกลับมีความรู้สึกว่ากรุงเทพมีการพัฒนาอย่างน้อยๆก็มากกว่าเมืองของผมนะ เมืองของผมไม่ได้มีการเดินทางแบบกรุงเทพเลย ไม่ได้มีการเชื่อมโยงหลาย ๆ พื้นที่ด้วยรถไฟฟ้าแบบนั้น แต่พอเห็นกรุงเทพมีโครงข่ายระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าขั้นไปทางทันสมัยแต่ขณะเดียวกันก็มีความวินเทจอยู่บ้าง จากการขนส่งสาธารณะการเดินทางแบบดั้งเดิม ผมก็เลยรู้สึกว่าเมืองแห่งนี้นะมีความหลากหลายให้เราเลือกเดินทาง เลือกได้เลยตั้งแต่ของแบบดั้งเดิม ดั้งเดิมอย่างรถตุ๊กๆ หรือว่าไม่ก็เป็นรถบัสที่มีความเก่า นั่นคือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของตัวเมืองเลยนะ แต่ผมก็มาทึ่งในความที่ความใหม่ก็ใหม่แบบสุดโต่งมากๆ ก็คือรถไฟฟ้า นั่นก็คือความใหม่ความทันสมัย ผมเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะสับสนในตอนแรกเมื่อมาถึงที่กรุงเทพ ในตอนแรกมันไม่ค่อยชัดเจนนะเราก็ประเมินเอาไว้ว่ากรุงเทพจะมีลักษณะเป็นความเมืองเก่ามีความเป็นโบราณสถาปัตยกรรมแบบโบราณอะไรแบบนั้น แต่พอเห็นรถไฟฟ้าวิ่งผ่านแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่โบราณแล้วแบบนี้เรียกได้ว่าเข้าขั้นทันสมัยได้เลย ขณะที่ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าสิ่งที่ทำให้กรุงเทพเป็นเมืองที่ดูทันสมัยมากกว่าเมืองของผมผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องของสิ่งของอะไรเหล่านั้นหรอกแต่เป็นไลฟ์สไตล์รวมไปถึงการเข้าถึงบริการระดับสูง ในราคาที่เราไม่ได้จ่ายแพง ผมบอกตามตรงเลยว่าผมเที่ยวในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยผมไม่เคยอยู่ในที่พักที่มีสระว่ายน้ำหรือว่าอ่างส่วนตัวแล้วก็มีกระจกวิวเห็นตัวเมืองอะไรแบบเนี้ย ผมไม่เคยมีโอกาสทำแบบนี้ในประเทศของตนเองนะแต่พอไปที่กรุงเทพนะผมทำได้หรือแม้กระทั่งไปส่วนอื่นๆอย่างเช่นภูเก็ตผมก็สามารถทำได้มีวิวทะเลสวยงาม นั่นเป็นไลฟ์สไตล์ในแบบที่มันต้องจ่ายแพงมากๆในสวิตเซอร์แลนด์ยิ่งสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้มีทะเลทีนี้ทำได้เต็มที่ก็ไปที่ landscape ของทะเลสาบสักแห่งแล้วก็กลายเป็นว่ามีราคาที่สูงกว่าในประเทศไทยไปหลายเท่าตัวก็เลยกลายเป็นว่าตอนที่อยู่ที่ประเทศไทยผมเข้าถึงความสะดวกสบายเรียกว่าเป็นความสะดวกสบายระดับสูงได้ง่ายกว่าที่เป็นอยู่จากที่ผมไม่เคยเป็นมาก่อน รวมไปถึงในที่นี้ก็คือร้านอาหารหรูๆด้วยเช่นกัน ในสวิตเซอร์แลนด์ผมแทบจะไม่เข้าร้านอาหารหรูๆในประเทศตนเองเลยเพราะมองว่ามันเกินที่จะจับต้องได้แต่พอไปที่ประเทศไทยเนี่ยถึงขั้นที่ว่าเราจะเข้าร้านอาหารหรูๆดินเนอร์กันทุกเย็นทุกค่ำคืนไปเลยก็ยังได้นี่แหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ากรุงเทพน่าจะพัฒนามากกว่าเมืองของผม ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าถ้าคุณไปที่ประเทศไทยในช่วงปีล่าสุดคุณจะเห็นได้ว่าผู้คนมากมายใช้เทคโนโลยีในการชำระเงินแล้ว เดี๋ยวนี้พวกเขาไม่ใช้ธนบัตรกันแล้วมีแต่นักท่องเที่ยวเองนี่แหละก็ยังคงอยู่แบบเดิมกันอยู่ จะเห็นได้ว่าในประเทศไทยมีบริการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน และไหนจะเวลาซื้อของที่พวกเขาใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็ใช้กันแบบนั้นอย่างแพร่หลายมากๆเลยจนเราแทบปรับตัวไม่ทันผมเองกลับไปที่ประเทศไทยอีกครั้งยังใช้ธนบัตรอยู่เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงด้วยถึงจะใช้แบบนั้นได้ทีนี้ผมไปเที่ยวหลายๆประเทศในแถบตะวันตกก็บอกตามตรงว่าหลายๆประเทศนั้นยังไม่ได้พัฒนาแพลตฟอร์มในการสแกนจ่ายเงินแบบที่เกิดขึ้นอย่างครอบคลุมในประเทศไทยได้เลย ผมรู้สึกว่าหลายๆเมืองในยุโรปก็ไม่ได้มีความสะดวกสบายในแง่นี้เท่าหรืออาจจะตามมาช้ากว่าเลยซะด้วยซ้ำ ขณะที่บางคนนะครับไม่รู้ว่ามองยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเขาก็บอกว่านั่นน่าจะเป็นอิทธิพลของจีนด้วยหรือไม่คือในจีนแพร่หลายเป็นลำดับแรกๆเลยด้วยความที่จีนสแกนจ่ายกันเป็นปกติแล้วนี่ผมพูดภาษาเข้าใจง่ายนะฮะ เขาก็บอกนะครับว่าทีนี้ด้วยความที่ไทยอยู่ใกล้จีนแน่นอนว่าไทยอาจจะรับอิทธิพลจากส่วนนี้จริงๆมันเกิดขึ้นในหลายๆประเทศในแถบเอเชียมาก่อนแล้วเผลอๆทางฝั่งตะวันตกนั้นเพิ่งจะมาแพร่หลายและทำตามในภายหลังซะด้วยซ้ำสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นในแถบตะวันตกด้วยเช่นกันแต่ว่ากว่าที่มันจะกระจายสู่ผู้คนจำนวนมากๆได้มันใช้เวลาค่อนข้างจะช้ากว่าแต่ประเทศไทยเรียกได้ว่าเปลี่ยนเร็วจริงสำหรับวิธีการชำระเงินคือผมไปที่ประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ยังไม่มีสิ่งนี้เลย สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ก็ไปแต่ก็ยังใช้ธนบัตรกันอยู่แต่พอผ่านไปแค่ เจ็ดแปด ปีกลับมาอีกครั้งประเทศไทยจ่ายเงินกันอีกแบบซะแล้วนั่นเป็นความตกใจมากคือถ้าใช้บัตรเครดิตหรือไม่ก็รูดบัตรอะไรแบบนี้ผมจะไม่อึ้งมากขนาดนั้นนะเพราะว่านั่นเป็นวิถีที่ผมก็เคยชินอยู่เหมือนกันแต่พอเห็นการใช้โทรศัพท์เครื่องนึงในการจ่ายเงินนั่นก็ถือว่าเป็นความแปลกตาไปมากลายเป็นว่าครั้งแรกที่ผมเห็นการจ่ายเงินแบบนี้ก็มาเจอครั้งแรกที่ประเทศไทยนี่แหละ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าหลายๆประเทศในยุโรปมักจะเจาะจงไปถึงการพัฒนาหรือความเจริญไปถึงคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนมากกว่าสิ่งที่เห็นด้วยตา ที่ผมหมายถึงก็คืออย่างเช่นคุณภาพชีวิตในเรื่องของระดับรายได้ในเรื่องของการเข้าถึงการศึกษาและการแพทย์ที่ดีแต่ในประเทศไทยนั้นผมจะเรียกว่าเป็นการพัฒนาอีกแบบหรือไม่คือต่อให้ผู้คนชี้ว่าประเทศไทยมีการพัฒนาที่น้อยกว่าแต่มันเห็นได้ชัดเลยว่าอย่างในกรุงเทพกรุงเทพเป็นเหมือนเมืองที่มีชีวิตชีวาการเติบโตที่สูงของอาคารอะไรต่างๆก็เห็นอย่างได้ชัดเจนแต่จากนั้นเราจะเห็นในแง่ของความสะดวกสบายที่มากกว่าเมืองหลายๆเมืองในยุโรปหรือแม้แต่หลายๆเมืองในอเมริกา ผมคิดว่าชีวิตแบบนี้ในกรุงเทพเทียบเท่ากับเมืองใหญ่ในอเมริกาได้เลยในขณะที่เมืองเล็กๆน้อยๆในอเมริกาอาจจะไม่ได้สามารถที่จะเทียบเคียงกับกรุงเทพได้เลย ซึ่งมีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าคุณแค่เห็นในมุมมองของการพัฒนาในกรุงเทพของประเทศไทยเท่านั้นแต่คุณไม่เคยเห็นช่องว่างที่เกิดขึ้นจากการอยู่อาศัยที่นั่นจริงๆผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ประเทศไทยมาสักพักแล้วผมจึงรู้และก็เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นปัญหาอย่างหนึ่งก็คือความสะดวกสบายในกรุงเทพมีจริงไม่ปฏิเสธและมีมากกว่าหลายๆเมืองและเทียบเคียงได้กับเมืองระดับท็อปในอเมริกาได้ด้วยอันนี้ก็พูดว่ามันเกิดขึ้นจริง แต่ทีนี้รู้ไหมว่าทำไมประเทศแห่งนี้ยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะเป็นประเทศพัฒนาเหมือนในยุโรปหรือในสหรัฐอเมริกา นั่นเป็นเพราะว่าระดับรายได้ของผู้คน คุณจะทึ่งมากกว่านั้นว่าช่องว่างของรายได้อย่างเช่นคุณพูดถึงการเดินทางที่สะดวกด้วยรถไฟฟ้า การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใช่สะดวกจริงแต่คุณรู้ไหมว่ามีคนมากมายที่พวกเขาไม่ได้มีเงินมากเพียงพอหรือหาเงินได้มากพอที่จะใช้รถไฟฟ้าในชีวิตประจำวันได้คือถ้าใช้ทุกวันอาจจะเหลือเงินเก็บเพียงเล็กน้อยหรืออาจจะไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ปัจจัยแบบนี้น่ะมันทำให้กลายเป็นว่าความสะดวกสบายน่ะมีอยู่ก็จริงแต่คุณต้องมีตังค์มากกว่านั้นสักหน่อยถ้าคุณมีเงินมากกว่านั้นบอกได้เลยว่าคุณได้รับความสะดวกสบายมากกว่าหลายๆประเทศที่มีอยู่บนโลกใบนี้แต่ประเด็นก็คือถ้าคุณรายได้ไม่ได้เพียงพอขนาดนั้นคุณต้องเก็บเงินเอาไว้แม้กระทั่งรถไฟฟ้าคุณจะเดินทางคุณยังรู้สึกว่าแพงเลยแล้วก็ใช้ในโอกาสพิเศษเท่านั้น ผมเคยรู้จักกับเพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพบางคนเขาบอกว่าเขาไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้าซะด้วยซ้ำทั้งที่อยู่กรุงเทพมานานนั่นเป็นอะไรที่น่าตกใจกว่าคือตัวเมืองพัฒนาจริงนะแต่มีคนหลายคนเลยที่พวกเขาไม่ได้เข้าถึงความสะดวกสบายแบบนั้นด้วยแบบที่เป็นความสะดวกสูงสุดที่มีอยู่ในเมือง และสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับยังมีอีกหลายหัวข้อนะครับมาเล่ากันต่อในคลิปวิดีโอถัดไปแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ